สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dara Gossip เสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นนางเอกอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ที่สุดของการเป็นนางเอกตลอดกาลกับแอน ทองประสมที่ทำงานอยู่ในวงการมานานหลายปีเก็บประสบการณ์ในการทำงานและได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร แถมยังเป็นเจ้าของธุรกิจอีกด้วยอีกทั้งสาวแอนยังเป็นหวานใจของเอทินพันธ์ที่คบหากันมานานถึง ยี่สิบ ปีแล้ว เรียกได้ว่าทั้งชีวิตในวงการบันเทิงและชีวิตของสาวแอนลงตัวแบบสุดๆ ทั้งความสวยและทั้งฝีมือการแสดงที่เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน ได้เป็นนางเอกเกือบทุกเรื่อง ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะได้รับการขนานนามว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงความกระรัดในวัย สี่สิบสี่ สำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการคนนี้ แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไป แต่เธอยังคงความสวยชนิดที่ว่าการเวลาทำอะไรสาวแอนไม่ได้เลยจริงๆค่ะยังคงเป๊ะใสๆแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยทีเดียว หากพูดถึงละครเรื่องแรกของสาวแอน ก็จะนึกถึงโก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ ย้อนกลับไปถึงผลงานแรกของเธอผ่านมานานกว่าหลายปี ซึ่งออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากการทำงานในวงการมานานกว่า สามสิบ ปี ทำมาแล้วเกือบทุกอย่าง และไม่ว่าจะเป็นบทไหน สาวแอนนั้นก็ทำออกมาได้ดีจริงๆเลยค่ะ แถมยังคว้ารางวัลมามากมายอีกด้วย ไม่ว่าจะอายุจริงหรืออายุงานในวงการที่ต่างกันไม่น้อยแล้ว ผ่านมาแล้วกว่า สามสิบ ปี เราไปดูพัฒนาการความสวยของสาวแอนกันเลยค่ะ อีกไม่นานก็จะขึ้นแท่นเป็นดารารุ่นพี่แห่งวงการแล้วนะคะ อายุขนาดนี้แล้วแต่แฟนก็ยังคงรอที่จะได้เห็นสาวแอนในชุดแต่งงาน หรือการได้มีทายาทไว้คอยดูแลสักคน แต่ต้องบอกเลยว่าต้องรอไปกับสาวซาบคนนี้ ปกติเห็นแต่แอน ทองประสมเข้าโหมดดูแลตัวเอง และนานๆทีเราจะได้เห็นสาวแอนในลุคอื่นบ้าง ยกให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงไปเลยค่ะ ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก สยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณทุกๆท่านสำหรับการรับชมช่อง Dara Gossip นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ